ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิตคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oneD ดอท เน็ต
อ้าย มื้อนี้เรามาเราเป็นคนพื้นที่ตรงนี้หรือมาอิหยังจั่งใดคะ
ครับ จริงผมเป็นคนยโสธร
ค่ะ
แต่ว่ามาหนองบัวนี่ หนองบัวคืออีกบ้านหลังหนึ่งเลยเดะนะครับ มานับถือครูบาอาจารย์นี่หลวงตาบุญโฮม จารุวัณโณ
ค่ะ
กับพื้นที่ก็บ่ได้ไกลกันนะครับ เวลามาเป็นเด็กวัดให้หลวงตาเนี่ย เวลาหลวงตามาบิณฑบาตก็เกือบฮอดพี้เดะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามื้อ อ่า มื้อก่อนนะครับ มื้อ มื้อเกิดเหตุอะเนาะนะครับ ก็ไปเฮ็ดงานอยู่โรงบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
ค่ะ
นะครับ เห็นข่าว
หนึ่งสอง
มัน มันเป็นจั่งใดล่ะ มัน มัน <tsk> มันบ่น่าเกิดอะ
ครับใน
มันท้อเนาะนะครับ มันสลดใจอะ แล้วก็พี่สาวที่นับถือกันก็อยู่หนองบัวลำภู ก็เลยโทรมาถามพี่สาวว่าเป็นจั่งใดแหน่
ค่ะ
พี่สาวก็เลยบอกว่าตอนนี้ทางหนองบัวลำภูเพิ่นประกาศให้ปิด ปิดเรือนอะนะ
จ้ะ
นะครับ ปิดร้านค้า เพราะว่าย้านเป็นอันตรายกับคนอื่นซี้นะครับ ก็
อืม
อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นห่วงเอื้อยนำ
อืม
แล้วก็เห็นภาพเด็กน้อยที่เสียชีวิตอะนะครับ มัน มันบ่น่าเกิด เพราะเด็กน้อย ตอนนี้เด็กน้อยก็ยังบ่รู้ว่าเจ้าของตายเดะ
อืมอืม
นะครับเด็กน้อยนอนอยู่น่ะ
ค่ะ
นะครับ เหตุที่มันเกิดขึ้นนี่บ่อยากให้มันเกิดขึ้นหม้องใดแม่นครับมันมัน
คือเหตุมันสะ มันสลดหดหู่แรง
กับประชาสัมพันธ์ขออนุญาตใช้เสียงจาก
บ่แม่น ผัก แม่น
ส่วน
อืม
สิ่งที่นั่นเนาะครับเนาะ
พิธีการ
ค่ะ
มันเป็น
สวดพระ
มื้อนี้เรา
มนุษย์
อภิธรรม
ก็เลยมาให้กำลังใจ
แม่น มาให้กำลังใจ
ใน
ผมผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่ผมเฮ็ดนี่มันก็บ่ได้เป็นเงินทองหยังหลายดอกแต่ว่ามาเนี่ย
จำนวนประชาสัมพันธ์ไปยังญาติ ของพี่น้องทั้ง สิบเก้าครอบครัวในวันนี้นะครับได้เตรียมการ
มันได้อิหยังหลายกว่านั้น นะครับหนึ่งก็คือได้เห็น ได้ให้กำลังใจสำหรับผู้ครอบครัวเพิ่นสูญเสียแม่นบ่
สำหรับภารกิจส่วนตัวขอเรียน
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยคนเห็นหน้ากันหรือว่าบ่รู้จักกัน
เชิญพ่อแม่
ทราบข่าวก็มาให้กำลังใจกัน
ของ
อย่าง
นะครับครอบครัว
เห็นจั่งซี้ผมดีใจเดะนะครับ
อืม
นะครับ
เห็นภาพแล้วก็คือเพิ่นบ่ได้รู้จักกัน
ในส่วนที่จะปฏิบัติในพิธีสวดพระอภิธรรม
แต่เพิ่นเห็นข่าวก็คือผมนี่ล่ะ เห็นข่าวเราก็อยากมาช่วย อยากมาให้กำลังใจนี่
อืม ค่ะ
นะครับก็
แล้ว ได้มาลงทานอิหยังอยู่บ่คะ
ก็เอา เอาพวกขนม เอาพวกกาแฟ เอาพวกน้ำเปล่า น้ำดื่มมาให้สำหรับเจ้าหน้าที่แม่นบ่ครับ ให้คนที่มาร่วมงานจั่งซี้
ค่ะ
นะครับ มันเป็นภาพที่เราเห็นแล้ว คืออยากเห็นภาพแบบนี้ แต่บ่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
วันนี้นี่พี่เลยมา ต้องการมาเพื่อเป็นหนึ่งในศูนย์รวมน้ำใจที่จะมาให้กำลังใจของ
ผมว่าอย่างน้อยเป็นไผก็ได้ บ่แม่นไผ่ พงศธรก็ได้ เป็นคุณพี่ ก คุณพี่ ข เอื้อย อ้าย ที่มีเวลานะครับ มาสร้างกำลังใจ มาให้กำลังใจเพิ่น อย่างน้อยไปถามว่าเป็นจั่งใดแหน่ เจ้าสู้สู้เด้อ แม่นบ่ครับ เสียใจนำเด้อ
อืม
นะครับ จับมือ กุมแขน กุมมือ เออ สู้ต่อไปเด้อพี่เด้อ จั่งซี้จั่งซี้เด้อนะครับ ผมว่าส่ำนี้มันก็ มัน มันก็สุดยอดแล้วเดะ
มันเป็นการเติมใจแรงใจให้กัน
แม่นแม่นครับมันเป็นเติมกำลังใจคือ คือลดความเสียใจเพิ่นบ่ได้ดอก แต่ถามว่าวินาทีนั้นเพิ่นก็ยังมีหมู่แม่นบ่ ยังมีหมู่
อืม
ยังมี ยังมีกำลังใจดีดีอะ แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้องชาวหนองบัวลำภู แล้วก็คนที่มาร่วมงานครับ
พี่ไผ่จะเห็นว่าทั่วประเทศเองส่งแรงใจมาที่นี่เยอะมาก
ครับ โอ้ เยอะมากครับ เยอะมาก ผมว่าคนที่ได้เห็นข่าวนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรา คือเห็นแล้วมัน เขาก็ไม่อยากให้เกิดอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนก็ตาม
ค่ะ
นะครับ ขอให้เรามาเจอเนี่ยเป็นงานบุญดีกว่าเนาะนะครับ
ค่ะ
เป็นงานบุญทำบุญร่วมกันอย่างงี้ดีกว่า
อย่างที่บอกว่าให้มาเจอกันเป็นงานบุญกฐินบุญอะไรยังดีกว่า
เออ อย่างงี้ดีกว่าเออยัง ยังดีกว่าครับ
อืม
มาเห็นอย่างงี้แล้วมันรู้สึกแบบ เด็กอะนอนอยู่อะ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นลูกเราเป็นหลานเราที่อย่างเงี้ยพ่อกับแม่บางคนไปกรุงเทพใช่ไหมครับบางคนไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
ทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิต แม่ยังไม่กล้าที่จะบอกลูกด้วยซ้ำว่าลูกของเธอเสียชีวิต
อืม
ถ้าเป็นเราสูญเสียแบบนี้มันจะโอ้โหมันมัน
วันนี้เลยพี่เลยถือว่ามาเติมแรงใจ
ผมว่ามาให้กำลังใจ
อืม
มาให้กำลังใจสำหรับผู้ที่เพิ่นสูญเสียนะครับที่เราเดินเข้าไปเมื่อกี้แม่ยัง
ขออนุญาต
ยังนอนอยู่ข้างหน้าใกล้ๆโลงศพของลูกอ่ะ
เรียน ที่
โอ้มันเป็นภาพที่แบบแล้วปกติเราไปงานศพเนี่ย
ภาพ
ศพของญาติเราเนี่ยก็ศพเดียวใช่ไหมครับ
อืม
แล้วไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้ด้วยแต่นี่มาแบบโอ้โหเรียง ที่แรกหก ที่สองสิบเอ็ดที่นี่สิบเก้า
อืม อืม ค่ะ
พี่อยากจะให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียยังไงบ้างพี่
โอ้มัน วันนี้คือการสูญเสียมันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นแล้วอยากให้เขาสู้ต่อไป
ขออนุญาต ประสานส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นภาพในการปฏิบัติในวันที่
นะครับ สู้ต่อไปเพื่อ เพื่อคนที่เรารัก
สิบเอ็ด
เพื่อตัวเขาเอง
วันอังคารที่สิบเอ็ด
แล้วก
ตุลาคม
็
เรื่อง
ไม่รู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นในในวันข้างหน้าแต่วันนี้ขอให้เขาได้มีกำลังใจที่ดีที่สุดในการสู้ต่อไป
ประธานพระ อนุเคราะห์ โดยสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
นะครับขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ขอให้เขาเจอแต่สิ่งที่ดีๆ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
นะครับ ภาพความจำนี้เชื่อว่ามันก็จะยังคงอยู่ในใจตลอดไปแหละ แต่ว่าขอให้
องค์การมหาสังเวช
ขอให้เขาสู้ต่อไปยังเชื่อว่าคนไทยทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้
อีกทั้งทรงประทับ พระราชทานพระราชทานแก่ผู้ประสบเหตุและผู้สูญเสีย
ให้ทุกครอบครัว ให้พี่เขาให้ป้าเขาให้แม่เขา
จึงโปรดประทานผ้าไตร
นะครับ
และ
ให้ครอบครัวที่สูญเสียทุกๆคน
มีพระบัญชาโปรดให้
ไม่ใช่แค่เรามาพูดตรงนี้นะครับคนที่อยู่เบื้องหลัง
ไวยาวัจกรจัดกัปปิยภัณฑ์
คนที่ดูข่าวคนที่ได้ยินข่าว
รายละเท่าจำนวน
บางคนไม่ได้พูดแต่ก็พิมพ์ทางผ่าน
สองหมื่นบาท
Facebook ผ่าน Instagram สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเสียใจด้วยนะครับ
ประทานแก่ครอบครัวของ ผู้วายชน
ผมว่าสิ่งนี้
เพื่อช่วยการบำเพ็ญกุศล
คนไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่
ทุกราย
ที่ดีนะ
ส่วนสำหรับผู้บาดเจ็บนั้น
ผมว่านะครับยังมีสิ่งเหล่านี้ที่แม้กระทั่งครอบครัวสูญเสียเราไม่ได้รู้จักกันแต่วันนี้
จัดกัปปิยภัณฑ์รายละเท่าจำนวนสองหมื่นบาท
ทุกคนก็
ประทานแก่ผู้บาดเจ็บทุกราย
มาให้กำลังใจ
ค่ะ
นะครับ
โอเค
ก็ยังไงก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปทำเพื่อคนที่เรารักที่สุด
โดยโอกาสนี้ได้มีรับสั่งประทานกำลังใจแก่ครอบครัวญาติมิตรของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและ
วันนี้เราไม่มีเขาแล้วแต่เราจะทำไงให้เขาภูมิใจในตัวเราที่สุด แล้วก็สู้ต่อไปผมเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักข่าวเป็นกำลังใจให้แล้วก็
ผู้ได้รับผลกระทบ
ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ด้านหลังผมแล้วก็
โดยส่วนที่รับผิดชอบในการดำเนินงาน
คนที่ดูข่าวทั่วประเทศอ่ะผมว่าทุกคนอ่ะ วันนี้ประเทศไทยรู้หมดเลยแหละว่าหนองบัวลำภูมีการสูญเสีย นะครับแล้วก็อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้ มันไปเกิดขึ้นที่ใครหรือที่ไหนเลย นะครับเราจะมาเจอกันเฉพาะในสิ่งที่มันดีๆเท่านั้น สู้ๆนะครับ
พี่
วัดราช
นะครับ
มองว่าอยากให้มีในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลป้องกันเรื่องยาเสพติดเรื่องปราบปรามอะไรอย่างนี้
สามัคคีธรรมแห่งนี้เป็นจุดที่สาม อาจจะประกอบพิธีในช่วง บ่ายนะครับ
ไม่ให้มันเป็น
ผมว่า
ก็
ส่วนหนึ่งในการ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ขออนุญาตนำเรียน
ก่อเหตุ
มากเลยนะ
ข้อมูลนี้เพื่อส่วนที่
อาชญากรรม
นะครับยาเสพติดมันเสพแล้วมันติดมันติดแล้วมันก็ทำลายใช่ไหมครับมันทำลายมันทำลายความสูญเสียมันก็เกิด
เกี่ยวข้องได้ได้เตรียมการต่อไป นะครับ ซึ่งขณะนี้ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ของส่วนชุด
แล้วการเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับ แค่ตัวของครอบครัวมันเกิดกับ
ตาม เอกสารดังที่ได้
ครอบครัวของผู้อื่นที่ไม่รู้รู้เรื่องอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นำเรียนเพื่อเป็นข้อหนังสือครับ
นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับทำให้สังคมมันน่าอยู่ด้วยทำให้ยาเสพติดมันหมดไปสักที นะครับบ้านเราจะได้แบบเดินไปไหนก็จะได้ปลอดภัยนะครับไม่ต้องมาพะวงว่าวันนี้เหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าสมมติว่าที่นี่นะครับมีการเสพ
ในกา นี้
แต่รู้แต่ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
เพิ่มเติมรายละเอียดจาก
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็อย่างที่เห็นนะครับก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดก็ได้
รายละเอียดเรื่องนำเรียนเมื่อกี้เรื่อง
ค่ะ
นะครับอยู่ดีมีคนถือปืนเดินมายิงโดยที่แบบไม่รู้เรื่อง
ประธานพระอนุเคราะห์แด่สมเด็จพระสังฆราชสกลอัครปรินายก
มีคนเอามาฟัน มีคนไปขโมยของใช่ไหมครับเพราะเสพติดเสร็จปุ๊บไม่มีตังค์ต้องไปทำอะไรต้องไปลักขโมยและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนอกจากสิ่งเหล่านี้
ส่วนปฏิบัติ ท่านพงศธร จันทเอี่ยม รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้
ผมว่ามันมันคือการสูญเสียที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง
มันถึงเวลาที่ต้องมีการปราบปรามอย่างจริงจัง
อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ๆผมว่าอย่างนั้นแหละครับ
ท่านก็จะได้
นะครับแล้วก็
ประกอบพิธีในการมอบพระไตรและพระไตรในนามสมเด็จพระสังฆราช
ยาเสพติดมันก็มันก็เยอะที่เราได้ยินข่าวนะมันก็เยอะแต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็คง
เป็นลำดับต่อไปตามที่กระผมได้เรียน
ก็คงเต็มที่แหละแต่ว่าเหตุที่มันเกิดมันก็เกิดขึ้นเร็วมากๆจริงๆ
เพื่ออามาภาพนี้เพิ่มเติมครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทั้งภาคประชาชนทั้งภาคของอ่า ภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วก็ฝ่ายปกครองเนาะ
ค่ะ
นะครับประชาชนฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่โอ้ช่วยกันผมว่าเป็นหูเป็นตาแทนกันบางทีเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเดียวก็ไม่ทันนะจริงไหม
ค่ะ
นะครับก็ประชาชนก็ต้องช่วยกันมีอะไรไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันผ่านไป สุดท้ายมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกถ้าเกิดว่าเราปล่อยผ่านนะครับอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่าดีกว่านะครับ
นำเรียนข้อมูลเพิ่มเติม
เห็นแล้วแจ้งไปเลยดีกว่านะครับพี่เจออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
รายการ
พี่มาช่วยอย่างเงี้ย
มอบสิ่ง
ผมว่าน่าจะน่าน่าจะดีขึ้น
เบื้องต้น
นะครับขอให้ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่
เรื่องประธานพระอนุเคราะห์มอบความช่วยเหลือ
มีความสุขปราศจากยาเสพติดเนาะ
มอบพระไตรและปัจจัยนะครับจุดที่หนึ่งวัดเทพมงคลพิชัย
นะครับแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้อย่าได้เกิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายด้วยรวมถึงพี่พี่นักข่าวด้วย
นะครับในเวลา ศูนย์เก้า
ค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
จุดศูนย์ศูนย์ หรือว่า
ครับผม
<chuckles> โอเค
พี่ไผ่ครับ
สิบเก้า
ขอบคุณ
สู้ๆนะครับ
ให้พี่ไผ่ช่วยกล่าวให้กำลัง
ค่ะ
นะครับ
ใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตสักนิดหนึ่งครับ
จุดที่สอง เก้านาฬิกา
ก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมเนาะนะครับวันนี้ที่มาก็
ยี่สิบนาทีโดยประมาณวัดศรีอุทัย มอบแก่ญาติผู้เสียชีวิตจำนวนสิบเอ็ดราย
ก็เป็นคนบ้านเดียวกันเป็นญาติกันทั้งหมดทั่วประเทศเราเนาะนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
จุดที่สาม เวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณ
ขอให้พี่ให้แม่ให้พ่อให้ป้าให้น้าให้อาที่เป็นผู้ที่สูญเสียเนี่ย
วัดราชสามัคคีมอบแก่ญาติผู้เสียชีวิตจำนวนสิบเก้าราย
สู้ต่อไป นะครับวันนี้เราเกิดการสูญเสียทุกคนเสียใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่สูญเสียนะครับเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันตรงนี้ สู้ต่อไป นะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้แล้วก็ผมเชื่อว่าคนทั่วประเทศก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเช่นกันครับสู้ๆนะครับ